สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเราเห็นต้น ผักกาดสนิม เราจะไปเก็บผักกาดสนิม ไปดูกันนะคะ มีหลายกอเยอะมากเลย ไปเลยไปเลย อันนี้คือผักกาดสนิมนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาออก <laughs> ให้เขาออกช่อ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บนะคะ แล้วเจอกันนะคะ ผักกาดสนิมค่ะ นู่นอีกหลายกอเลย เพื่อนดูผักกาดสนิมเราประมาณหกเจ็ดกอได้ ดูดูดูตอนนี้จะสองทุ่มแล้ว เก็บก่อนเลย เมื่อกี้คนมันเยอะมากเลย <laughs> เขามาเดินผ่านตรงนี้กัน มันจะแก่แล้วค่ะ นี่เราให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูชัดๆ มันมันมันจะไม่ค่อยชัดนะ มันเริ่มมืดแล้ว มันจะเป็น จุดแบบนี้ค่ะ แล้วต้นมันเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นพุ่มๆ แล้วก็ เราดมได้เลยค่ะ มันจะมีกลิ่นสนิม ถ้าที่นี้ก็จะเรียกว่าเป็นดอกไม้ป่านะคะ นี่ เพื่อนๆคะอุ้ย เนี่ย เดี๋ยวไปดูกอต่อ เพื่อนๆดูกอนี้ โอ้โห เพื่อนๆคะ โอ้โห กอนี้ มันจะแก่แล้วนะ ถ้าเราไม่เด็ด ป๊อกๆเลยค่ะ อืม ลวกจิ้มน้ำพริก ถ้าเราลอกหนังเขาอะ ลอกไอ้หนังดำๆ ลอกเปลือกเขาอะนะ มันจะหวาน อู้ อื้อหือ เพื่อนๆดู จะสองทุ่มแล้วมันเลยมืดๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกอีกค่ะ เนี่ย มันจะบานแล้ว กอนี้เอามันจะบาน เนี่ย เปาะๆเลยค่ะ นี่ เราจะเอาแค่นี้ก่อน เราจะเอาแค่นี้ก่อนจ้ะ อัน อันนี้ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาเอา กอนี้ก็น่าเด็ด <laughs> ยอดนี้ต้องเด็ดเลย นี่แน่ เพื่อนๆ โอ้โห กอนี้น่าเด็ดมากเลย อยากกันนั้นเลย เดี๋ยวมันแข็งไม่อร่อย โอ้โห เพื่อนๆดู โอ้โห สะออนมากเลยอ่ะ นี่นะคะ ได้ผักกินอีกแล้วพวกเรา สุดยอดเลย พอละ เดี๋ยวกินไม่ทัน เราเหลือไว้สี่กอค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเก็บใหม่ นี่จ้า เยอะมากเลย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ได้กินอีกหลายมื้อเลย ผักกาดสนิม เยอะจริงๆค่ะ เยอะเยอะ ของอร่อย ลอกเปลือกออกนะคะ กินสนิม เนี่ยกำลังอร่อยเลยค่ะ ดูยอด ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม และพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ